ขอโทษนะคะ คุณมาล็อกล้อรถฉันทำไมอะคะ
นี่ ก็เธอมาจอดในที่ห้ามจอดอะ นู่นไม่เห็นป้ายหรือไง
ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ฉันมาจอดรถส่งอาหารให้ลูกค้าแป๊บเดียวเอง ยังไม่ถึง5 นาทีเลย ก็เลยไม่ได้ทันดูป้ายค่ะ
จะกี่นาทีก็ไม่ได้ กฎต้องเป็นกฎ ไม่งั้นคนอื่นเขาก็เอาเป็นเยี่ยงอย่างหมดสิ
งั้นเอาเป็นว่า ฉันยอมจ่ายค่าปรับก็ได้ค่ะ แต่ยังไม่ใช่วันนี้นะคะ วันนี้ฉันยังไม่มีเงินพอค่ะ รบกวนคุณช่วยปลดล็อกล้อรถให้ฉัน แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ฉันจะเอาเงินมาจ่ายให้ค่ะ
คิดว่าฉันจะเชื่อคำพูดคนอย่างเธอหรือไงไม่รู้แหละเงินมาเมื่อไหร่ก็เอารถกลับไปได้เมื่อนั้น
แต่คุณคะ ฉันยังต้องไปส่งอาหารอีกหลายบ้านนะคะ คุณดูสิคะ ขอร้องแล้วนะคะ ปลดล็อกล้อรถให้ฉันทีค่ะ ฉันเดือดร้อนจริงๆนะคะคุณ ขอร้องแล้วค่ะ ช่วยฉันด้วยนะคะ
ฉันไม่สนใจ ทำอย่างที่ฉันพูดแล้วกัน
นี่คุณคะ น้องเขาอะไม่ได้ตั้งใจจะจอดรถตรงนี้นะคะ เขาจอดรถตรงเนี้ยแค่5 นาทีเองอะ คุณก็รอมชอมให้น้องเขาหน่อยสิคะ
แล้วเธอเป็นใคร มายุ่งอะไรด้วย
ฉันว่าคุณปลดล็อกล้อรถให้น้องเขาดีกว่าค่ะ
ไม่มีทาง กฎก็ต้องเป็นกฎ ไม่งั้นคนก็แห่เอามาจอดตรงนี้พอดีสิเนี่ยมันที่ส่วนบุคคลนะ ไม่ใช่ที่สาธารณะ
แต่น้องคนเนี้ยเขารับปากแล้วนะคะว่าจะเอาค่าปรับมาให้คุณก็เชื่อใจน้องเขาสิคะ น้องเขาอ่ะ ก็มีลูกค้าหลายคนเขาต้องรีบไปส่งอาหารค่ะ
มันก็เรื่องของเขาสิพรุ่งนี้ก็ค่อยมาเอารถแล้วกันนะ ส่วนเรื่องส่งอาหารน่ะ ถ้าเธออยากเป็นพลเมืองดี ก็เอารถของตัวเองไปส่งไม่นี่ซะสิ
คุณจะเอาแบบนี้ใช่ไหมคะ ได้ค่ะ งั้นคุณชื่ออะไรคะ
<coughs> ทำไมอยากรู้จักชื่อฉันหรือไง ฉันชื่อน้ำเป็นพนักงานบริษัทอยู่ที่นี่ แล้วก็จำใส่สมองเธอไว้ด้วยแล้วกันนะ
ฉันชื่อไอซ์ คุณก็จำชื่อฉันไว้ให้ดีก็แล้วกัน ไปค่ะน้องเดี๋ยวพี่ไปส่ง ไป
ฮัลโหลค่ะ เอาของมาส่งค่ะ วางหน้าบ้านเลยใช่ไหมคะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เอาข้าวมาส่งค่ะ แขวนไว้หน้าบ้านเลยนะคะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียบร้อย เหลืออีกหนึ่งหลังค่ะ อยู่หน้าบ้านนะคะ
ส่งของครบเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ พอดีว่าฉันรับออเดอร์ส่วนตัวไว้ด้วย ก็เลยหลายหลังนิดนึงค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันเข้าใจ
แต่คุณคะ ฉันไม่รู้จริงๆนะคะว่าที่ตรงนั้นน่ะจอดรถไม่ได้ เมื่อวันก่อนฉันยังจอดได้อยู่เลยค่ะ แถมคุณคนนั้นก็ใจร้ายด้วย ให้ฉันไปเอารถวันพรุ่งนี้ แล้วแบบเนี้ยฉันจะเอารถที่ไหนทำมาหากินล่ะคะ
ผู้จัดการเรียกฉันมา มีอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันอะไม่มีอะไรหรอก แต่ว่ามีคนนึงเขาอยากพบเธออะ
ใครอะคะ
คนนั้นไง
ไอ้
จำฉันได้ดีนี่
คุณเป็นใครกันแน่
คุณไอซ์อ่ะเขาเป็นเจ้าของโครงการนี้ทั้งหมด เธออะเพิ่งมาใหม่ คงยังไม่เคยเจอละสิ
ถึงกับหน้าซีดเลยเหรอ ทำไมไม่ปากเก่งเหมือนเมื่อกี้แล้วล่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ขนมปัง ไล่พนักงานคนนี้ออก ฉันไม่ต้องการพนักงานที่ไม่มีน้ำใจ
คุณไอซ์คะ
ตั้งกฎเรียกเก็บเงิน ไร้น้ำใจ ไม่มีมนุษยธรรม พนักงานแบบเนี้ยใช้ไม่ได้
คุณจะไล่ฉันออกไม่ได้นะคะ ฉันได้รับคำสั่งจากผู้จัดการให้ดูแลความเรียบร้อยทั้งหมดค่ะ ฉันก็เลยต้องทำแบบนี้จริงๆค่ะ
เลือกเอาละกัน ว่าคุณจะไล่เขาออก หรือจะให้ฉันเชิญคุณออก
น้ำ ฉันเสียใจด้วยนะ แต่เธออะทำเกินหน้าที่ ฉันจำเป็นต้องเอาเธอออก
อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ฉันได้รับคำสั่งมาจริงๆนะคะ ฉันก็ต้องทำตามนั้นนะคะคุณ
ฉันไม่สนหรอกนะ ว่าใครจะสั่งหรือไม่สั่ง แต่สิ่งที่ฉันเห็นอะคือเธออะเลือกปฏิบัติกับคนอื่น ฉันไม่ชอบ ออกไปได้ละ เดี๋ยว ฉันขอกุญแจ ให้เธอไปล็อกรถมอเตอร์ไซค์ของน้องคนนั้นด้วย ไอเดีย คืนให้น้องคนนี้ แล้วก็กล่าวขอโทษน้องเขาด้วย
อะ ฉันขอโทษ
แล้วตั้งแต่วันเนี้ยฉันจะรับไอเดียเข้ามาแทนเธอ เพราะไอเดีย เขาเป็นคนที่มี mindset ที่ดี มีน้ำใจ และยังขยันทำงานอีก ไม่เหมือนคนแถวนี้ ออกไปได้ละ คุณไอเดียคะ
คุณไอซ์ ขอบคุณคุณไอซ์มากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสฉันได้เข้าทำงานที่บริษัทของคุณไอซ์นะคะ ฉันจะได้มีงานที่มั่นคง หาเลี้ยงตัวเอง และก็ครอบครัว จะได้ไม่ต้องไปขับรถส่งอาหารอีกแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันน่ะก็อยากให้โอกาสคนที่ตั้งใจและขยันทำงานแบบคุณ ตั้งใจทำงานนะคะ